ค่ะมาที่โต๊ะข่าวบันเทิงช่วงสุดท้ายนะคะ เปิดโต๊ะคุยค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกับเชอรี่เข็มอัปสรค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่า เชอรี่เองเนี่ยนะคะ เวลาพี่เจอเชอรี่เนี่ยนะคะ มีที่ไหนรู้ไหมคะ
ที่ไหนคะ
ที่วัด <laughs> ไปทำบุญนะคะ
<laughs> เออ
ไปเจอในที่เราไปช่วยเหลือคนที่ประสบภัยน้ำท่วมอะไรเงี้ยนะงานกุศลอะไรแบบนี้ที่ล่าสุดฝนก็ไปกับพี่เชอรี่ใช่ไหมคะ
อ่า ไปงานการกุศล ใช่ค่ะไปลงพื้นที่นะคะเรียกว่าไปปลูกป่าแล้วก็สร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหาป่าไม้เมื่อวันจันทร์อังคารที่ผ่านมาที่จังหวัดแพร่ค่ะวันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องนี้ให้พี่เชอรี่ได้
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
ให้ความรู้ให้ความเข้าใจกับคนทั่วไปแล้วก็ชักชวนให้มาปลูกป่ากันมากขึ้นนะคะ
อ่า ใช่และเราจะมีส่วนช่วยเนี่ยอย่างไรกันบ้างนะคะ
ใช่เพราะว่าป่าไม้เป็นเรื่องของทุกคนนะคะก่อนที่จะไปพูดคุยกันค่ะคุณผู้ชมสามารถส่งคำถามหรือว่าคำทักทายมาทาง
ใช่ค่ะ อ่า
Facebook Live ของเรากันได้นะคะไปติดตาม
Facebook Live
VTR กันก่อนเลยค่ะ ปลูกป่าเพิ่มพื้นที่ป่า
ได้มาลงภาคปฏิบัติในการเรียนรู้ในการปลูกต้นไม้จริงๆ
ค่ะ
ตุ๊กตั้งใจมาเลยค่ะ ตั้งใจมาก
ตอนนี้พี่ก็มีลูกแล้วพี่ก็คิดว่าเราก็หวังว่า ในอนาคตเนี่ยเด็กๆลูกของเราคือเขาควรจะต้องมีป่าไม้อยู่
ปลูกคนสร้างชุมชนดูแลป่าให้เข้มแข็ง
คนนี่แหละฮะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดน้ำเราไม่มีใช้เพราะอะไรป่าเราไม่มี
ปลูกใจปลูกจิตสำนึกคนรุ่นใหม่ถึงความสำคัญของป่าไม้
คำถามอาจจะไม่เข้าใจเพราะเราอยู่ในเมืองมันจะไม่ค่อยมีป่าอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วเราก็ต้องรู้ว่าออกซิเจนเนี่ยมันมาจากในป่าจากอะไรเงี้ยถ้าเรามีแหล่งผลิตออกซิเจนที่ดีมันทำให้ประเทศเราแบบอะไรเงี้ยมันมลภาวะมันก็น้อยลง
โครงการ Little Forest ปลูกคนปลูกป่าปลูกใจโดยเชอรี่เข็มอัปสรนำกลุ่ม Little Help ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และหน่วยงานต่างๆจัดขึ้นเพื่อปลูกป่าและกระตุ้นให้สังคมทราบถึงปัญหาป่าไม้นำร่องปลูกต้นไม้ 20,000 ต้นบนพื้นที่ 200 ไร่ของสวนป่าวังชิ้นจังหวัดแพร่เมื่อวันที่ 1 และ 2 สิงหาคมที่ผ่านมาพร้อมจัดกิจกรรมระดมทุนเพื่อสนับสนุนกิจกรรมทั้งการจำหน่ายสินค้าที่ออกแบบโดยดีไซเนอร์ชื่อดังและเปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจบริจาคเงินเป็นค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษากล้าไม้เติบโตโดยเป็นโครงการระยะยาวและหวังให้เป็นการแก้ปัญหาป่าไม้ในประเทศไทยอย่างครบวงจร
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกับเรื่องดีๆนะคะกับสิ่งที่เชอรี่เข็มอัปสรเนี่ยนะคะทำมาโดยตลอดหลายๆด้านด้วยนะมีความรู้สึกว่าอะไรที่เธอสามารถจะช่วยเหลือสังคมได้เนี่ยเธอก็ยินดีเลยทีเดียวที่จะเป็นกระบอกเสียงนะคะรวมไปถึง ลงในพื้นที่จริงด้วยนะคะวันนี้จะมาพูดคุยเรื่องเดียวค่ะคือเรื่องป่านี่แหละค่ะ <laughs> สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเพราะจริงๆแล้วเรื่องราวของเชอรี่เนี่ยในการทำมีสิ่งดีๆกิจกรรมดีๆเนี่ยที่จะช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นคนที่ในประเทศไทยเองหรือว่าที่ต่างประเทศที่เนปาลเนี่ยนะคะเชอรี่ก็ทำนะมีหลายเรื่องเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะเอาเรื่องร้อนๆที่ตอนนี้เชอรี่ลงไป
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดูพื้นที่เองเลยนะคะก็คือเรื่องป่า
ค่ะ
ถามก่อนเลยว่าทำไมจึงหันมาสนใจเรื่องนี้
นั่นสิคะ
หรือว่าสนใจนานมาแล้วหรือยัง
<laughs> นั่นสิคะ คือจริงๆก็อาจจะมีส่วนร่วมกับคนนั้นคนนี้มาเรื่อยเรื่อยมานะคะ
ค่ะ
แล้วก็จนมีโอกาสได้มาลงมือ แล้วก็ระดมความคิดช่วยกันกับกลุ่มเพื่อนๆที่ทำกันเอง ก็จะมี
ค่ะ
ค่ะ
กลุ่มชื่อกลุ่ม Little Help ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นกลุ่มที่รวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายตอนที่เกิดแผ่นดินไหวขึ้นที่เนปาลค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็เหมือนเราก็มาคุยกันค่ะว่าเราอยากจะทำเรื่องอะไรต่อไปเกี่ยวกับประเทศไทยเราบ้าง
อืม
ค่ะ
ทีนี้ว่ามันก็มีปัญหาเรื่องน้ำแล้งตอนนั้นนะคะ
ค่ะ
เราก็คิดว่าอยากจะลุยเรื่องนี้ พอมาเริ่มต้นของสาเหตุของปัญหาจริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องของป่าไม้ที่เราจะแก้ไขได้ก็เลยมาลุยเรื่องนี้
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
และเหมือนคนติดนะคะของพี่เชอรี่น่ะพอได้สนใจแล้วทำยาวเลยนะคะแล้วก็แบบว่ามุ่งมั่นตั้งใจเนาะ
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ไม่หรอกเพราะว่าจริงๆเวลาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันต้องใช้เวลาค่ะคือแบบว่าไม่ใช่ว่าแบบแป๊บเดียวแล้วมันจะแก้ไขได้อะอย่างที่เราทำมาเนี่ยคือมันแค่เพิ่งเริ่มต้นเลย
ใช่ ค่ะ อืม
เท่านั้นนะคะมันต้องใช้เวลาอีกนานนะคะ
ค่ะ ใช่เชอรี่บอกว่ามันต้องใช้เวลาที่คนก็จะ ถามเนี่ยโอ้
เอาเวลาที่ไหน
ที่ไหนแล้วตั้งใจทำจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยมันจะโดนแบบว่า
ใช่ใช่มันก็จะมีคำถามตามมาใช่ค่ะ
คำถามเพราะว่าดาราเองเนี่ยเวลาค่อนข้างจะมีจำกัดใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะเชอรี่ก็มีเวลาไม่จำกัดค่ะ <laughs> ตอนนี้เชอรี่มีเวลามากเลยค่ะก็คือจริงๆก็มีหลายเรื่องที่ต้องทำอยู่นะ
ตอนนี้มีเวลาไม่จำกัดใช่ไหม
ค่ะ
คะแต่ก็พยายามจะจัดสรรเวลาให้กับเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราต้องต่อเนื่องแล้วก็ต้องเร่งด่วนพอสมควรด้วยอะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วคนเรามีเวลานะแต่ว่าเราเห็นไหมความสำคัญที่จะมาจัดใส่ในเวลาของเราถ้าเราแบ่งเวลาได้เราสามารถทำได้ทั้งเวลาของตัวเองแล้วก็เวลาที่จะช่วยเหลือใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ เราจัดสรรลำดับความสำคัญยังไงใช่
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเชอรี่นี่มุ่งมั่นมากมีความตั้งใจมากเลยอันนี้จริงๆพี่ชื่นชมพี่ตามเชอรี่อยู่ตลอดนะคะมีอะไรให้โต๊ะข่าวช่วยประชาสัมพันธ์นี่เรายินดีมาก
ขอบคุณค่ะ โอ้ยน่ารักมากๆต้องขอบคุณโต๊ะข่าวมากจริงๆต้องบอกเลยว่าสายฝนเนี่ยส่ง message มาตามนะคะว่าจะขอลงพื้นที่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าชื่นชมกันในกลุ่มแบบว่าแบบโหเขาน่ารักมากจริงๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ เพื่อเราจะได้เป็นส่วนหนึ่งเป็นกระบอกเสียงนะ
อยากไป ใช่เพราะพี่เชอรี่พูดเองบอกว่าสื่อมวลชนนี่แหละสำคัญที่สุดที่จะทำให้เรื่องนี้มันแพร่ออกไปเนาะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ลำพังทำงานกันไม่กี่คนเนี่ยมันก็อาจจะไม่สำเร็จได้แล้วก็
ค่ะ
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 ภูมิใจดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกป่าไม้เป็นเรื่องของเราทุกคนอะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทำไมต้องไปลงพื้นที่ที่แพร่คะ
ที่แพร่
ค่ะหลายคนก็สงสัยเพราะว่าเชอรี่ครั้งแรกที่ไปเนี่ยไปทริปที่น่านจังหวัด
ค่ะ
ค่ะ
น่านแล้วก็น่านเนี่ยกำลังเป็นประเด็นเขาหัวโล้นอะไรใช่ไหม
อ่าใช่
อืม
ทำไมเราไปปลูกที่แพร่เพราะว่า คือต้องบอกว่าเราอยากจะเร่งจัดการปัญหานี้ค่ะแล้วก็มีอาจารย์ที่อยู่ในกลุ่มของ Little Help เนี่ยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อโนไทยชลชาติพิญโยซึ่งเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะก็อยู่ในกลุ่มนี้แล้วอาจารย์เนี่ยก็มีเพื่อนที่คุยประเด็นนี้มาเป็น10
ค่ะ
ปีแล้วแล้วมันยังไม่ได้สานต่อ
อืม
อ๋อ
ทีนี้ว่าพอเราไปเริ่มตรงนี้มันก็เป็นอะไรที่สามารถจัดการได้ง่ายแล้วก็รวดเร็ว1นะคะแล้วก็2คือเราเลือกพื้นที่ด้วยในการที่เราจะลงไปปลูกหรือว่าไปจัดการเนี่ยคือ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องเป็นพื้นที่ที่เรา
มั่นใจ
ทราบได้ว่าใครจะช่วยเราในการดูแล
อืม ใช่เพราะปัญหาหรือว่าคำถามที่มันจะตามมาคือปลูกแล้วแล้วยังไงแ
ป่าไม้ต่อไป ใช่
เออ
ล้วใครรดน้ำแล้ว
แล้วใครดูต่อ
ค่ะใครดูแล
ใครดูแล
ใช่ใช่ค่ะอันนี้ก็จะมีคนที่มีความเชี่ยวชาญก็คือองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ที่จังหวัดแพร่ที่สวนป่าวังชิ้นนั่นนะคะเ
อืม
ค่ะ
ป็นคน ช่วยจัดการดูแลเพราะว่าก็ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทาง
ค่ะ
อืม
ด้านต้นไม้
เออ
ค่ะ
ค่ะ
ในงานเมื่อกี้ก็มีพี่ตุ๊กจันจิรานี่ก็ตั้งใจมาก
ค่ะ ก็ขอมากันทั้งนั้นเลย
อ๋อนี่เราไม่
ค่ะ
ค่ะ
ได้เชิญเขาเห็นปั๊บนี่เขาแบบอาสาเลยโอ้น่ารักมาก
ใช่ใช่ค่ะว่าขออยากไปด้วยแล้วก็แม้
ค่ะ
คุณพีท
คุณพีทเองภรรยาของพี่ติ๊กเจษฎาเนี่ยค่ะ
อ๋อนี่ก็ทำเรื่องป่าไม้อยู่แล้วเนี่ยนะ
ใช่ค่ะแล้วเขาก็เหมือนก็มาอาสามาช่วยพวกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
อืม
คือคนที่มีชื่อเสียงดาราเนี่ยนะคะก็จะเป็นกระบอกเสียงให้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวที่จะให้ประชาชนเนี่ยเขาตามนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างงานนี้อย่างที่คุยกันคือเราไม่ได้แค่ปลูกป่าเรามีปลูกคน
อืม ค่ะ
พี่เชอรี่เหมือนเป็นผู้นำชุมชน
อ๋อเหรอคะ
เข้าไปคุย
<laughs> ค่ะ
ถามกับชาวบ้านที่นั่นว่าคือปลูกป่าแล้วก็ต้องทำให้คนที่อยู่ในบริเวณรอบๆเนี่ยเขาอยู่กับป่าให้ได้ด้วย
ค่ะ
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าสาเหตุหลักๆของปัญหาป่าไม้เนี่ยมาจากคนนะคะแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในพื้นที่นั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ว่าคือถ้าเขาปากท้องอิ่มเนี่ยเขาก็จะไม่ไปบุกรุกพื้นที่ป่า
อืม
เราจะทำยังไงให้เขามีรายได้พอที่เขาจะไม่ไปเบียดเบียนต้นไม้เนี่ย
อ่า ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยต้องไปเริ่มแก้ที่ปัญหาคนควบคู่ไปกับ การปลูกของเราเนี่ยเป็นการปลูกเสริมด้วยอะค่ะ
ค่ะค่ะอ๋อ
แล้วก็ยังจะมีปลูกใจด้วย
ค่ะ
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 ปลูกใจคือทำยังไงคะ
ใจ
คือปลูกใจเนี่ยเชลี่ว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญแทบจะที่สุดเลยอะว่าทุกอย่างมันต้องเริ่มจากที่ใจว่าถ้าเรามีจิตสำนึกที่ดีในการที่จะทำเนี่ยแล้วก็รู้ทิศทางว่าเราควรจะไปทางไหน
ค่ะ อ
อืมื
ม
ปลูกใจเนี่ยก็ปลูกทั้งคนในพื้นที่ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
คนเมืองด้วยแล้วก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่เราเน้นอย่างที่เราไปคราวนี้ก็จะมีน้องๆนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อืม อ่
ค่ะ
ค่ะก็ไปร่วมด้วย50คน
า ค่ะ
ค่ะ
จากเมื่อกี้ที่ได้สัมภาษณ์น้องๆไปน้องๆก็ดูมีความเข้าใจมากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ว่าป่าไม้มันไม่ใช่เรื่อง ไกลตัวอีกต่อไปนะ
ใช่อย่างที่น้องเขาพูดถูกต้องเลยว่าคือคนเราเนี่ยพอเราอยู่ในเมืองหรืออะไรเราไม่ได้มีความเชื่อมโยงกับป่าไม้เราก็จะไม่เห็นความสำคัญนะคะแต่จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเรื่องใกล้ตัวแทบจะคือมันคือลมหายใจของเราอ่ะ
อืม อ่า อืม คือลมหายใจเราเนาะ
ค่ะค่ะใช่ใช่เพราะว่า
ใช่ค่ะ
ถ้าเราไปที่ไหนไม่มีร่มเงาของต้นไม้เลยเนี่ยเราจะรู้สึกทันทีเลยนะคะว่ามันร้อนมาก
ใช่โออากาศโอโซนต่าง
อันนี้เป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้เลย
อืม
ๆใช่
นะไม่ต้องคิดถึงว่าเราจะไปอยู่ทั้งป่านะคะอยู่กับป่าทั้งป่าเลยทีเดียว
ค่ะ อืม
ค่ะ แล้วที่พี่เชอรี่เคยทำเป็นคลิปมา
นะคะ
ถ้าน้ำแล้งหรือว่าน้ำท่วม
เออ
ค่ะ
ข้าวของการเกษตรก็จะแพงพอแพงใครกระทบ
แพงขึ้นด้วย
คนเมืองสิคะ
ค่ะ
ค่ะ
กระทบ
ใช่แล้วก็น้ำท่วมที่เราเจอการปัญหาคือทุกอย่างมันก็มาจากตรงนี้
อ่า อืม ค่ะวันนี้เชอรี่เจอต้นตอแล้ว
ค่ะ ค่ะเชลลี่ไม่ได้เป็นคนเจอหรอกค่ะเชลลี่ก็ก๊อปปี้เขามาที่เขาทำแล้วสำเร็จนะคะเราก็พยายามดูโครงการที่เขาทำสำเร็จมาเป็นต้นแบบของเราแล้วก็
<laughs> เป็นผู้ ค่ะ ค่ะ อืม
มา apply ให้เหมาะสมกับพื้นที่ที่เราไปลงค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะเราเองเราก็จะได้รับความรู้ด้วยใช่ไหมคะเพราะต้องไปบอกต่อๆกันไป่
ใช่ค่ะ ใช
ทีนี้คุณผู้ชมเนี่ยกำลังชมอยู่นะคะเราจะสามารถติดตามหรือให้การช่วยเหลือหรือยังไงบ้างได้บ้างคะเป็นหนึ่งในส่วนร่วมเล็กๆตรงนี้
ค่ะก็มีสามารถ ซื้อสินค้าที่พวกเราทำออกมาขายนะคะก็จะมี
อืม
ดีไซน์โดยพี่โรดอิชชู
ค่ะ
พี่หมูอาซาว่านะคะแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็หรือของคุณพีชเองที่เป็น Little Fox อย่างเงี้ยค่ะก็คือ
ค่ะ
สามารถติดตามได้ใน IG ของ Little Help _Thailand ก็ได้นะคะแล้วก็เราจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นรูปแบบของผืนป่าที่
ค่ะ อืม
ให้ซื้อพื้นที่
คล้ายๆกับว่าเป็นการอุปถัมภ์อย่างนั้นนะคะว่า1ไร่เนี่ย
อ่า
ในเวลา3ปีเราใช้เงินในการดูแลเนี่ยประมาณ 8,430 บาท
อืม
ค่ะในการดูแลทุกอย่างเลยตั้งแต่การขุดหลุมลงปลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดูแลหลังจากนั้น
ค่ะค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
อ๋อ
ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ เรามีเบอร์โทร ขึ้นให้นะคะ 0925622665 นะคะ
ค่ะ
หรือว่า
ค่ะ
0865126048 นะคะ เดี๋ยว CG ช่วยขึ้นให้หน่อยนะคะจะได้
ขอบคุณ
อ๋อ
โทรศัพท์ไปสอบถามได้ว่าอยากจะเป็นเจ้าของเขาเรียกว่าช่วยอุปถัมภ์ผืน
ค่ะ ค่ะ
อืม
ป่าได้ยังไง
ค่ะ
ค่ะ
กันบ้างนะคะ
คือทุกคนสามารถที่จะมีส่วนร่วมนะคะเอาที่ว่าตัวเองเนี่ยนะคะไม่ลำบากตัวเอง
ค่ะไม่เบียดเบียนตัวเองใช่ค่ะ
ไม่มีตัวเองนะคะช่วยได้แค่ไหนก็คือแค่นั้นนะคะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้ววงการละครล่ะคะ
ใช่ใน Facebook ถามมาเมื่อไหร่จะกลับมาเล่นละครอยู่คะ รออยู่
นี่ไง
พูดเลยค่ะ
<laughs> นี่ไงคะว่าคือตอนนี้มันต้องทุ่มเทเวลาให้กับตรงนี้จริงๆเพราะว่าเชอรี่ค่อนข้างที่จะแบบ ยุ่งนะคะพูดเลยว่าแบบว่าเวลาที่พอจะมีก็แบ่งให้ตรงนี้เพราะฉะนั้นก็ขอทำเรื่องนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะเรื่องละครเดี๋ยวว่ากันอีกทีค่ะ
อืมอืมอืม ค่ะ อ๋อค่ะ
รักแล้วรอหน่อยนะคะ
รักแล้วรอหน่อย
รักแล้วก็หน่อยค่ะ
ค่ะงั้นก็แสดงว่าสำหรับโครงการนี้เนี่ยก็คงต้องตามติดตลอดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าพอเรา สานต่อไปแล้วต้องทำยังไงต่ออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะเพราะว่าอันเนี้ย แผนการในอนาคตอันใกล้เนี้ยเราก็มองเรื่องของฝายไว้ค่ะเพราะว่าน้ำก็เป็นเรื่องสำคัญที่
อ๋อ
อ่า
ทำให้ดินอุดมสมบูรณ์แล้วก็ทำให้มีน้ำใช้ใน
ค่ะ
อ่า
ภาคเกษตรอะไรต่างๆเราก็จะไปมองว่าเราจะไปทำฝายสร้างฝายยังไงให้เหมาะสมกับพื้นที่
อืม
แล้วก็ต้องลงไปปลูกคนด้วยอย่างที่พูดไปแล้ว
อื
ค่ะ
ค่ะ
ครั้งหน้าไปเมื่อไหร่อีกคะ
ม ค่ะ
ยังไม่ได้ plan ทริปนะคะแต่ว่าก็คงจะเร็วๆนี้
ค่ะ ค่ะ
นี่นะคะ
ค่ะ
ฝนเองก็จะไป
น่ารักอ่ะ
ปลูกป่าด้วย
ได้ค่ะแท็กกันไปก็ได้นะคะ รายละเอียดนะคะ ถ้าอยากจะช่วยสนับสนุนพื้นที่การปลูกป่าก็ตามที่ขึ้นอยู่นี้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะมีอะไรให้ทางโต๊ะข่าวบันเทิงช่วยทางเราก็ยินดีนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณจริงๆค่ะ
ค่ะค่ะนี่ขอบคุณมาก
ขอบคุณพี่เชอรี่ด้วยนะคะ
เออ
ที่นำเสนอเรื่องนี้นะจะได้เกิดแรงบันดาลใจกันนะคะ
ใช่ ใช่